นี่ป้าเชอถ่ายให้เห็นโรงแรม The Empress ใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ วันเสาร์ ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่ ตอนพี่ป้าเชอเดินทางมา ฝนก็ตก ถ่ายให้เห็น Harbor สักหน่อย ตึกนั้นไม่รู้ว่าตึกอะไร แล้วตรงนั้นก็เห็นเป็นดอกไม้ประดับ เขียนคำว่า Welcome to Victoria อันนี้นกน้อยดูน่าจะเพลินกับการ กินผลไม้ ไม่รู้ลูกอะไร เหมือนลูกเม่าบ้านเรา คงกินได้อะค่ะ ก็เห็นสัตว์กินแล้ว ไม่ตาย <laughs> อันนั้นก็เห็นตึกรัฐสภาอีกมุมหนึ่งนะคะ ไม่เห็นมีเรือเฟอร์รี่เลย สงสัยว่าออกไปแล้วหรือว่ายังไม่เทียบท่าก็ไม่ทราบ ปกติก็จะมีเรือเฟอร์รี่ที่นำคนไปมาระหว่างซีแอตเทิลกับวิคตอเรียนะคะ ป้าเชอเดินลงมาข้างล่างแล้ว ตรงที่เป็นท่าเรือหรือ Harbor รู้สึกว่ามีบูธไม่เยอะสักเท่าไหร่ วันนี้สงสัยว่าอากาศไม่ค่อยดี คนที่มาแสดงดนตรีโชว์หรือว่าขายของ อาจไม่เยอะเหมือน ครั้งก่อนๆที่ป้าเชอเคยมา ท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ วันนี้ได้วิวไม่ค่อยสวย เหมือนทุกครั้งที่ป้าเชอเคยมา ไม่รู้เขาเรียกว่า นั่นร้านอาหารชื่อ Milestone มาครั้งก่อนแล้วป้าเชอก็ทาน เมนูคิดว่าก็แพงนะคะ เป็นอาหารสไตล์ฝรั่ง ก็ถ้าเผื่อใครมีโอกาสมาก็มาลองนะคะ เป็นค่อนข้างแพงแล้วก็คิดว่าอร่อยสมกับราคา วันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีบูธพวกขายไอศครีมพวกฮอทดอกหรือว่าอะไรต่างๆด้วย